เชิญท่านเสรีครับเชิญ
ครับ ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมนายเสรี สุวรรณภานนท์ สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ต้องกราบเรียน ท่านประธานในเรื่องที่เรากำลังพิจารณา ว่าจะ ให้ความเห็นชอบ คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ต้องกราบเรียนด้วยความเคารพครับว่า สิ่งที่ผม เสนอต่อที่ประชุมแห่งนี้ ไม่ได้เกิดจากความอคติ หรือความไม่ชอบ คุณพิธาหรือพรรคก้าวไกล แต่เป็นด้วยหลักสำคัญของรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ที่บัญญัติไว้ชัดเจน ว่าให้ รัฐสภาชุดแรกนี้เนี่ยนะครับ ตามรัฐธรรมนูญภายในห้าปี ทำหน้าที่สำคัญ ในการให้ความเห็นชอบ บุคคลซึ่งสมควร ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งคำว่า เป็นบุคคลซึ่งสมควรเนี่ยนะครับ อยากให้ที่ประชุมแห่งนี้ได้พิจารณา ให้เป็นสำคัญ ผมต้องกราบเรียนตั้งแต่แรกเลยนะครับ ว่าคุณพิธา ที่รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีนี้ ไม่สมควร ที่จะดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี โดยมีเหตุผลสำคัญครับท่านประธานครับ ในฐานะที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะที่ทำหน้าที่ สำคัญ ในวุฒิสภาแห่งนี้ ถูกพูดเสมอๆครับ ว่าเราจะไม่เลือกคุณพิธา ตามมติมหาชน ประชาชนที่ลงคะแนนเลือกตั้งมาให้หรือ และท่านก็อธิบาย พูดถึงว่า พวกเราจะไม่ ทำตามมติมหาชน ก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ครับ ว่าในการ เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมา เป็นการเลือกตั้งที่พี่น้องประชาชนให้คะแนน เลือกแต่ละพรรคการเมืองมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ผมเชื่อว่า เมื่อพี่น้องประชาชนเลือกแต่ละพรรคการเมืองมานั้นแต่ละพรรคการเมืองก็ต้องทำตาม ฉันทามติของแต่ละพรรคการเมือง ที่เลือก พรรคนั้นมาหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนนั้นมา แต่เราก็พยายามถูก กล่าว ในถ้อยคำที่รุนแรงมาตลอดครับท่านประธาน ถามว่าเราไม่ให้ความเคารพประชาชนหรือ ก็ต้องเรียนเพื่อให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้เข้าใจ ว่าเราก็ให้ความเคารพ และในการทำหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภานั้นก็แยกส่วน จากเสียงพี่น้องประชาชนที่ลงคะแนนเลือกตั้งให้สสแต่ละพรรคเข้ามาทำหน้าที่ ซึ่งเป็นส่วนนั้นจบไปแล้ว ประชาชนเลือกแล้ว ว่าพรรคไหนได้คะแนนเท่าไหร่และเลือกตั้งมีสสมาเท่าไหร่ แต่การทำหน้าที่ใน รัฐสภาแห่งนี้ เป็นกระบวนการอีกส่วนหนึ่ง ที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้เป็นหลักการสำคัญ ว่าบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ย จะต้องมีคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม จะต้องไม่มีคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ ดังนั้น เมื่อจะทำหน้าที่กันในวันนี้ มีวันนัดประชุมรัฐสภา ก็มีกระบวนการที่ให้พี่น้องประชาชนออกมาแสดงเจตจำนงหลายจังหวัด ทั่วประเทศ จนผู้สื่อข่าว ถามผมว่า แล้ว ไม่กลัวเสียงพี่น้องประชาชนที่อยู่นอกสภาหรือ ซึ่งมีเสียงสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ต้องตอบครับ กลัวประชาชนครับ กลัวมาก กลัวว่าท่านจะเข้าใจผิดว่าวุฒิสภาไม่ให้ความเคารพ ไม่ให้ความเกรงใจเสียงของประชาชน แต่ด้วยความเกรงกลัวเสียงประชาชนเหล่านั้นเนี่ยนะครับ เราก็คำนึงถึงว่าการทำหน้าที่ในวุฒิสภาเหล่านี้ ต้องทำหน้าที่เพื่อรักษาปกป้อง ประเทศ รักษาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นความกลัวที่มันเกิดขึ้นครับท่านประธานครับ ไม่ว่าจะกลัวประชาชนที่มารวมตัวออกกันมามากมายมหาศาล กลัวเสียงที่มาข่มขู่ ให้ร้าย พูดจาด่าทอเสียดสีสารพัด เรา ก็กลัวครับ แต่กลัวน้อยกว่าความรู้สึก ความรู้สึกสำคัญที่เราต้องต้องออกมาปกป้องประเทศ ปกป้องสถาบัน นี่เป็นภารกิจหน้าที่สำคัญ ที่เป็นคนละส่วน ของการทำหน้าที่ในรัฐสภา คนละส่วน กับการที่พี่น้องประชาชนได้เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปแล้ว การทำหน้าที่ในรัฐสภานี้เนี่ยนะครับท่านประธาน ก็มีเสียงพูดอีกครับ ว่าเสียงที่สนับสนุน คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี จากพรรคการเมืองหลายพรรครวมกันแปดพรรค ได้คะแนนถึงสามร้อยสิบสองเสียง มีประชาชนลงคะแนนให้ ยี่สิบห้าล้านเสียงรวมกันแล้ว หรือสามสิบล้านเสียง แต่พรรคก้าวไกลนั้นเนี่ยนะครับ ได้คะแนนเสียงสิบสี่ล้านเสียง จริงๆแล้วเนี่ยครับท่านประธานครับพอเอาตัวเลขมารวมเนี่ยทำให้ประชาชน เขาก็กลนด่าวุฒิสภาอีกครับท่านประธาน ว่าก็ในเมื่อ มีประชาชนสนับสนุนเลือกคุณพิธาถึงสามสิบล้านเสียงแล้วเนี่ยนะครับ ทำไมวุฒิสภาเนี่ยถึงจะไม่ลงคะแนนให้ ก็ต้องกราบเรียนอีกครับว่า เสียงที่พรรคก้าวไกลได้จากพี่น้องประชาชนนั้นสิบสี่ล้านเสียงนะครับ อย่าสำคัญผิดว่าตัวเองได้สามสิบล้านเสียง เสียงที่เหลือนั้นเป็นของพรรคอื่นครับ พรรคอื่นที่ประชาชนเขาลงคะแนนให้เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ย นะครับได้คะแนนจากพี่น้องประชาชนถึงสิบล้านเสียงนะครับไม่น้อยนะครับ ได้รับจำนวนมหาศาลเช่นเดียวกันครับ แต่พี่น้องประชาชนของแต่ละพรรคเหล่านั้นนะครับที่ท่านไปรวม เอ็ม โอ ยู มา เจ็ดแปด พรรคเนี่ย เขาไม่ได้เลือกคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านประธาน พรรคเพื่อไทยเขาก็ ประสงค์ที่จะลงคะแนนให้พรรคเพื่อไทย เลือกคุณแพทองธาร นะครับ เลือกคุณเศรษฐา เลือกคุณชัยเกษม เป็นนายกรัฐมนตรี แต่บรรดาท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านเอาเสียงของพี่น้องประชาชนนะครับมารวมกันเอง แล้วไปยกให้คุณพิธา ในส่วนของพรรคก้าวไกล จึงขอทำความเข้าใจตรงนี้ครับวุฒิสภาเนี่ยนะครับเคารพเสียงของประชาชนครับ แต่เสียงที่ท่านไปได้มานั้นนะครับมันไม่ใช่ตามตามความเจตนารมณ์ของประชาชนที่เลือก พรรคนั้นๆมา ก็ต้องกราบเรียนครับ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะถูกต่อว่าต่อขานตลอด ว่าเราเนี่ยไม่เคารพประชาชน ไม่ให้ความ ที่จะนับถือประชาชนนะครับ นั้นสิ่งที่ท่านจะทำหน้าที่ตรงนี้ ขออนุญาตเอ่ยนามท่านประพันธ์คูณมีได้อธิบายไปแล้วครับ ว่าการทำหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภานะครับ จะต้องทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสอง ที่จะต้องเลือกบุคคล ที่มีคุณสมบัติ ไม่มีลักษณะต้องห้าม ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งกำหนดคุณสมบัติในเรื่องห้ามถือหุ้นสื่อไอทีวีไว้นั่นแหละครับตามมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสาม นี่เป็นคุณสมบัติสำคัญครับท่านประธานครับ คุณสมบัติที่สมาชิกวุฒิสภาหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับต้องใช้ดุลพินิจของท่าน เห็นชอบบุคคลที่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นความเห็นชอบหรือความสมควรอยู่ที่เงื่อนไขเรื่องคุณสมบัติ ลักษณะต้องห้าม ถ้าหากว่าท่านยัง มีความ คิด หรือดำเนินการตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าโดยไม่คำนึงถึงเรื่องคุณสมบัติ ที่มีความปรากฏชัดอยู่ในปัจจุบันแล้ว ก็เท่ากับว่าท่านก็ทำการผิดรัฐธรรมนูญหรือพรรคอื่นๆด้วยนะครับ ก็ต้องฝากตรงนี้ไว้ นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนวุฒิสภาเองให้ความสำคัญในเรื่องเหล่านี้ และผมยืนยันหลักการสำคัญมาตลอดครับท่านประธาน ว่าการจะทำหน้าที่เป็นผู้นำประเทศ เป็นนายกรัฐมนตรี หรือเข้าไปบริหารประเทศนั้นเนี่ยนะครับ จะต้องมีพฤติการหรือการกระทำที่แสดงออกอย่างชัดเจน ในการที่จะไม่ กระทำการใดๆ อันเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นไม่ปกป้องไม่เชิดชูสถาบัน เราก็เลยมาพูดถึงมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของประมวลกฎหมายอาญาที่มีสมาชิก ทั้งสองสภาพูดกันไปหลายท่าน ท่านประธานครับ ถ้าเรามาพูดถึงว่า มาตราหนึ่งหนึ่งสองเหมาะสมที่จะ เป็นนโยบายสำคัญที่จะต้องดำเนินการแก้ไขกฎหมายเหล่านี้หรือไม่เนี่ยนะครับ ผมก็ต้องเรียนให้ท่านประธานสภา และท่านสมาชิก กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับฟังครับ ให้ชัดเจนว่าการแก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่พูดกันนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นเพียงการแสดงเจตนา ในการที่จะแก้กฎหมาย แต่สิ่งที่กระผมและสมาชิกวุฒิสภาเกือบทั้งหมด มีความตระหนัก และรู้คิด รู้ธรรมว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดในบ้านเมืองนี้ก่อนจะเกิดแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองนั้นเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เกิดจากเหตุผลว่าให้เป็นสากล มันไม่ได้เกิดให้เป็นเหตุผล ว่าจะต้องสร้างแนวทางกฎหมาย ให้เป็นที่ ปกป้องดูแลประชาชนที่ถูกกลั่นแกล้ง ในทางการเมืองหรือในทางคดีต่างๆ ท่านประธานครับ ก่อนที่จะถึงแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับ ท่านไม่เห็นสภาพบ้านเมืองหรอครับเป็นอย่างไร ผมว่าคนที่จะบริหารประเทศเนี่ยนะครับ หรือเป็นผู้นำประเทศหรือดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หรือพรรคการเมืองที่เข้ามาบริหารประเทศ ต้องมีความรับผิดชอบ ต่อบ้านเมืองต่อพี่น้องประชาชน แต่สิ่งที่มันปรากฏการสำคัญในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ วุฒิสภาถูกด่าทอในสภามาตลอดแต่เราไม่ใส่ใจแล้วครับ ถือว่า ท่านจะคิดอย่างไรก็คิดไป แต่สิ่งสำคัญที่เราทนอยู่กันเนี่ยนะครับ เพราะว่าเราต้องการจะปกป้องบ้านเมืองครับท่านประธาน เราเห็นสถานการณ์บ้านเมืองที่อยู่นอกสภาแล้วนะครับในช่วงสี่ปีที่ผ่านมา มีการกระทำที่ผิดต่อกฎหมายมากมาย สร้างเสรีภาพแนวคิดให้เยาวชน เด็กเยาวชนประชาชนทั่วไปไปแนวทางที่ผิดผิด มีการเสนอแนวคิดต่างๆให้มีการกระทำละเมิดจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบัน มากมาย จนกระทั่งท่านมาพูดเองนะครับ ว่าปัจจุบันเห็นไหมครับว่าท่านจะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเพราะอะไรครับ เพราะมีคนถูกดำเนินคดีสองร้อยเจ็ดสิบสองคดี มีคนอยู่ระหว่างดำเนินถูกดำเนินคดีตอนนี้เนี่ยนะครับสองร้อยห้าสิบสามคนเห็นไหมครับ ตัวเลขนี้มาจากไหนครับ ก็มาจากสิ่งที่ท่านไปสนับสนุนให้เด็กเยาวชน ประชาชนคนทั้งหลาย กระทำแต่เรื่องละเมิดสถาบัน ปรากฏอยู่ เป็นคดีมากมาย จะเห็นได้ไงครับท่านบอกเอ้ยฉันไม่ได้สนับสนุน เห็นได้ครับท่านประธาน เพราะมันปรากฏเป็นประวัติศาสตร์เป็นบันทึกอยู่ในคลิปวิดีโอทั้งหลายมากมายในช่วงสี่ปีที่ผ่านมา ท่านออกไปปลุกปั่นยุยงส่งเสริม ขึ้นเวทีให้ม็อบเยาวชนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้แสดงคำพูดให้ร้ายต่างๆนานา เป็นข้อเสนอที่จะปฏิรูปสถาบัน ปฏิรูปกระบวนการอะไรต่างๆมากมาย แสดงพฤติกรรมไปในแนวทางที่ให้ร้าย ไม่ว่าจะพูดจาด่าทอ เรียกชื่อเรียกพระนามไม่เคารพ เขียนรายละเอียดเขียนข้อมูลตามกำแพง เพราะคนเหล่านี้ถูกดำเนินคดีครับท่านประธาน ท่านก็ใช้สถานะความเป็นสมาชิกสภา สภาผู้แทนราษฎร ไปช่วยประกันตัวคนพวกนี้ แทนที่เราจะไปลดปัญหาไปลด สิ่งที่เป็นความผิดไม่ให้กระทำความผิดเกิดขึ้น แต่มันกลับกลายเป็นยุยงส่งเสริมให้คนกระทำความผิดในเรื่องเหล่านี้ และพอมาตอนนี้ครับ เด็กเยาวชนติดคุกติดตารางกันเยอะแยะมากมาย ท่านก็มาแก้มาตราเสนอแก้หนึ่งหนึ่งสอง เพราะว่าแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นกระบวนการทางกฎหมายที่ไปกลั่นแกล้งคนให้ถูกดำเนินคดี ถ้าเด็กเหล่านี้คนเหล่านี้ไม่ถูกยุยงส่งเสริมครับ มันจะเกิดเรื่องเหล่านี้ไหม เพียงเพื่อต้องการจะได้มวลชน เลยขาดความรับผิดชอบ ทำให้เด็กกระทำผิดกฎหมายเสียอนาคต เสียการเล่าการเรียน ครอบครัวแตกแยก อย่างที่เป็นอยู่และเห็นอยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าความเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ผมยังไม่เคยเห็นท่านออกมาปกป้องห้ามปรามในสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราไม่เกี่ยวไม่ยุ่งเนี่ยนะครับ หรือไม่มีส่วนกระทำการเรื่องเหล่านี้ เราก็ต้องออกไปห้ามปรามครับ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือท่านไม่ห้ามปรามอะไรเลย กลายเป็นว่าให้คนท่านไปช่วยกันนะครับไม่ว่าจะประกันตัวไปให้กำลังใจไปขึ้นเวทีนะครับพอขึ้นเวทีเสร็จก็เด็กก็ถามว่าจะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือจะยกเลิก ท่านก็บอกว่าจะแก้ไขถ้าแก้ไขไม่ได้จะยกเลิก แล้วก็ไปปิดสติ๊กเกอร์ในส่วนที่ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่คือมันเป็นที่มาที่ไปครับท่านประธานครับ สิ่งที่สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะครับ ไม่ได้ปฏิเสธนะครับในเรื่องที่ท่านจะทำอะไรก็ตามนะครับถ้าหากว่ามันทำได้ตามกฎหมาย แต่สิ่งที่ทำเนี่ยนะครับมันปรากฏชัดเจนว่ามันเป็นการล้มล้างครับท่านประธาน ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ จะให้ทางผมเองหรือสมาชิกวุฒิสภาเอง ไปสนับสนุนให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี หรือไปบริหารประเทศนั้นมันก็จะผิดวิสัย แต่อย่างไรก็ตามครับ ผมก็จะพูดเผื่อไว้เลยครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจ ถ้าหากว่าผมพูดแล้วนะครับท่านอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วท่านลุกขึ้นมาพูดว่าท่านจะไม่แก้ไขหนึ่งหนึ่งสองจะไม่ดำเนินการหนึ่งสองแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าจะพูดก็พูดมาครับ แต่ผมไม่เชื่อแล้วล่ะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าไอ้สิ่งการกระทำที่เป็นประวัติศาสตร์ยาวนานมาถึงปัจจุบันเนี่ย จะมาพูดแค่คำคำเดียวว่าผมจะไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองแล้ว เพื่อต้องการจะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมก็คิดว่ามันเป็นการหลอกลวง เมื่อวานเป็นอย่างนี้วันนี้พูดอย่างนี้ ถ้าท่านบอกไม่แก้แล้วพรุ่งนี้ครับท่านไม่กลับมาแก้อีกครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านประธานครับ สิ่งที่ผมกราบเรียนท่านประธานทั้งหมดนี้ ไม่ได้เกิดจากความไม่ชอบและรู้สึกไม่ดี แต่ผมคิดว่ามันเป็นหน้าที่เป็นภารกิจสำคัญของความเป็นสมาชิกวุฒิสภา ที่ทนอยู่ในสภาแห่งนี้ด้วยเสียงกลด่าว่าพูดจาด่าทอเสียดสี ไม่ให้เกียรติไม่เคารพยำเกรงนะครับ เราทนมาตลอดก็ด้วยจะปกป้องสิ่งซึ่งเป็นเสาหลักของชาติ ความสำคัญความมั่นคงของประเทศ มาจนถึงทุกวันนี้เราก็จะต้องอยู่เพื่อไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีไม่งามเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นในบ้านเมืองไทยท่านประธานครับ เสียงที่ จะลงคะแนนมติอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ผมอยากจะกราบเรียนด้วยความเคารพว่า เราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราไม่ได้ คิด ที่จะไม่ให้ความเคารพพี่น้องประชาชน และหลังจากลงมติไปแล้ว ถ้าหากว่าท่านได้เสียงประชาชนสนับสนุน จนกระทั่งทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีได้ ผมก็ยินดี แต่ถ้าหากว่าเสียงไม่ถึง ก็ต้องกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับ ว่าท่านจะต้องไม่แสดงพฤติกรรมการกระทำใดๆ ที่จะไปปลุกม็อบ นะครับไปเรียกร้อง ไปดำเนินการใดๆให้คนในประเทศนี้ ออกมาสนับสนุนผลักดัน เรียกร้องให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะนี่มันเป็นกติกาในทางรัฐธรรมนูญ แต่ถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น บ้านเมืองไม่สงบเรียบร้อย ไม่ใช่ใครอื่นครับ มันก็เกิดจากที่พวกท่านไปยุยงส่งเสริมประชาชนให้กระทำสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมาย ซึ่งที่ผ่านมาผมก็กังวลใจครับ ว่าสิ่งที่ท่านออกพื้นที่ต่างๆนั้นเนี่ยนะครับมีประชาชนมาห้อมล้อม มีประชาชนมาแสดงความยินดี เรียกท่านนายกพิธาท่านนายกพิธานายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ นะครับ ผมก็ เห็นว่าเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน นะครับมันเป็นความรักเป็นความเชื่อเป็นความศรัทธาแต่เราอยู่ในกระบวนการในการพิจารณาตรวจสอบคุณสมบัติความประพฤติ ผมไม่อยากเห็นภาพครับ ที่ท่านเดินลงพื้นที่แล้วมีประชาชนมาก้มกราบท่านน่ะ นะครับทั้งที่ท่านยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเลย ทำให้ผมได้คิดครับ ว่าสิ่งที่มันปรากฏการณ์เนี่ยนะครับมันเกิดจากการที่ประชาชนเขาอยากจะกราบท่านจริงเหรอ นะครับหรือสร้างภาพ หรือไปจ้างคนมานะครับซึ่งมันไม่ควรหรอกครับที่จะให้ภาพเหล่านี้เกิดขึ้น นะครับเอาเด็กมาขึ้นเวทีนะครับเชียร์อายุสิบขวบเองฮะ เชียร์ท่านพิธาพิธา นะครับผมรู้สึกว่า ผมจะอยู่ลำบากเหมือนกันนะครับจะไม่ปลอดภัยเหมือนกันนะครับเพราะคนเชียร์ท่านมากเหลือเกินแต่คนที่เชียร์มากเนี่ยครับถ้าฟังผมวันนี้แล้วเนี่ย จะเลือกคนที่มีคุณสมบัติ มีลักษณะต้องห้าม ขัดต่อรัฐธรรมนูญกระทำการอันเป็นการที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ให้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือครับ นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องเรียนด้วยความเคารพว่าขอให้นำเรื่องเหล่านี้ไปพิจารณาก่อนที่จะออกมาชุมนุมเรียกร้อง ให้พี่น้องประชาชนช่วยกันสนับสนุนผลักดันให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งทั้งที่ท่านอาจจะขาดคุณสมบัติ นะครับหรือกระทำการใดๆอันเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไป แสดงพฤติกรรมที่ผ่านมาแล้วก็จะมาแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง ก็อยากจะฝากให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศช่วยกันคิดช่วยกันพิจารณานะครับและให้เหตุผลหูตาสว่าง นะครับจะได้ไม่เกิด ความรุนแรงหรือสิ่งใดขึ้นนะครับก็ฝากในส่วนนี้ให้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้พิจารณาไปด้วยกันครับ ผมจึงไม่เห็นด้วยนะครับที่จะให้คุณพิธาและพรรคก้าวไกลเป็นผู้บริหารประเทศหรือเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับท่านเสรีครับ